สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้กำลังสอนนักเรียนช่างมาติน บางกอกน้อยนะครับ ฝึกหัดตัดรองทรงกลางทุยกลาง เป็น deep fade นะครับ โทษทีครับเป็น medium fade ไม่ใช่ deep fade พูดผิด <laughs> พูดผิดก็อยากจะพูด เอาเรามาดูความสูงของกรอบทรงนะ ช่างมาตินมาทางนี้ครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมขึ้นทรงรองทรงต่ำให้จะดูฝั่งใช่ไหมผมจะตัดขึ้นฝั่งนี้ดีไหม
ครับ
เปลี่ยนมั่ง เราต้องรู้ก่อนว่า ความสูงของกรอบทรงอ่ะรองทรงกลางอ่ะมันต้องเอาอะไรเป็นเกณฑ์ใช่ไหม
ครับไม่ถึงขมับ
ก็คืออะไร จุดขมับอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย
ครับ
รองทรงกลางความสูงประมาณนี้
ฮะ
พอถึงหลังใบหูใช่ไหม
หักลง
เราต้องเลี้ยวลงใช่ไหมครับเลี้ยวลงมานี่เพราะฉะนั้นกรอบทรงจะวิ่งจากขมับมา
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยวลงมานี่
ใช่
เอาอะไรเป็นเกณฑ์ครับใบหูครับกลางใบหูเป็นเกณฑ์นะ เอาลุยเลยครับ เราแนบยกรอยขึ้นไปเลยครับตรวจเลย
ไม่ต้องตั้งฐานขาวเลยครับ
ไม่ต้องตั้งฐานขาวครับเอากรอบทรงก่อน
อ๋องั้น จะเอากรอบทรงเดิม
ใช้หวีเล็กครับพี่น้อง
อ๋อดูดิ
ใช้หวีให้ถูกนะ
มา ขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ก็แนบยกรอยขึ้นไปเลยครับ มาถอยมาครับผมรู้แล้ว
ครับ
ถ่ายจังหวะเดียวก็รู้แล้วมันไม่ชัด ผมจะขึ้นให้ดูก่อน สันหวี ขึ้นนี่เลย
ผมขึ้นนู่นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นหานี่เลย เห็นไหมกรอบทรงเนี่ย
อืม
เอาปลายหวีขึ้นนี่เลย
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรไอ้ตีนผมไม่มีหรอกให้เราปีนขึ้นไปแล้วไงเนี่ย แล้วก็ขึ้นกรอบทรงเลย เห็นไหมเห็นกรอบทรงไหมชัดไหม
ชัดนะครับ
แล้วเธอก็มาอะไรค่อยมาตัด
เก็บ
เป็นรูปอะไร
พัด
1 2 3 4 5 6 7กรอบทรงก็ปาดออก
ขอบออก
เขาบอกชัดไหม
ครับ
อ๋อไม่ชัดเอาให้ชัดๆเลย มีตั้ง3 สีตาลายนิดนึงนะ ต่อไปเลยครับเดี๋ยวกรอบทรงต่อเลย ดูเลยครับ ต้องสู้ได้ นั่นแหละ ไกด์ไลน์อยู่นี่ครับ guideline อยู่นี่เอาใหม่ตัดใหม่มันยังไม่สูง
สูงนะ หรือสูงอีกอาจารย์
มันดำอยู่มันยังยาวอยู่ เราต้องแข็งหวีไม่ใช่ไปอ่อนหวีแล้วไปแข็งรองฟันไปเก่งรองฟันอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละดี นั่นแหละ อย่าสูงอย่าสูง
ครับ
ทำไม ให้มันอยู่ประมาณนี้ ปรับตรง สไลด์หวีขึ้น ให้กรอบทรงอยู่แค่นี้
ครับ
อ่ะเก็บตรงนี้นิดนึง เดี๋ยว พอแล้ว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 
แล้วนะครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น อ่ะ สไลด์หวีขึ้นเลย อ๋อสไลด์หวีขึ้นดิ
ไม่โดน
ไม่โดนนิ่งๆเอานิ่งๆมือนิ่งๆ ดี มันน้อยน้อยไปเอาใหม่ มันน้อยไป น้อยไป เอาไปสไลด์หวีขึ้น ประมาณนี้ เอาพอ
เนี่ยครับ
ครับสไลด์ขึ้นไป เห็นถึงพอถึงกลางไปหูแล้วสไลด์ออกเลยไปเลี้ยวหวีออก
ครับ
เอาสไลด์หวีขึ้นมา ถึงกลางใบหูเนี่ยมองเห็นไหม
มองเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบมันจะตวัดแรง ค่อยๆสไลด์ขึ้นไป เธอจำไม่ได้ถ้าที่ตวัดเร็วๆแรงๆอ่ะมันหล่นหวี หัวลาย แทนที่จะได้ 50-60% โดนปรับตกเป็นศูนย์นี่ game over พังพินาศไปเลย <laughs> คือเปลี่ยนทรงให้อีก
อืม
เรา นั่นแหละ
เบาตรงนี้
เนี่ยปล่อยมาดิขึ้นใหม่ มันขึ้นหลายทีแล้วมันยังไม่ชัดเอาใหม่ นี่นะความสูงกรอบทรงอยู่บางกลางใบหูใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่นี่นะ ขึ้นมาอย่างนี้ สไลด์ครั้งที่สอง สไลด์ครั้งที่สาม ชัดไหม
ครับ
เห็นไหม ตรงนี้ดำอยู่ใช่ไหมเนี่ย สไลด์หวีขึ้นใช้ guideline ตรงกลางใช่ไหม สไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไป
อืม
ชัดไหม
ครับ
สไลด์ขึ้นไป ชัดไหม
อ๋อ
แล้วก็ตวัดขึ้นมาเลยเนี่ย พอขาวขึ้นไปนิดนึงใช่ไหม เพราะของเดิมมันเป็นรองทรงกลางรองทรงต่ำใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตวัดขาวขึ้นไปนิดนึง ตวัดไปรับกับปลายหวีนี่ไงเนี่ย เพื่อตวัดไปรับกับปลายหวีแล้วก็จะได้อะไรเดินหวีใช่ไหมเนี่ย เดินให้มันนวลเนี่ย ชัดไหมชัดขึ้นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ตวัดความขาวขึ้นมาเนี่ย
ปึ๊บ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 
ตวัดฟันศูนย์เลย แล้วก็อะไรใช้ปลายหวีเล็กสไลด์ใช่ไหมเนี่ย แต่อาจารย์รุ่นใหม่เขาจะถอยคันโยกสุดเป็น 0.5 ใช่ไหม
ตวัดขึ้น
แล้วตวัดไปเลยป้าบป้าบป้าบเลย เขาไม่มาลีลาเยอะหรอกว่ามาสอนหวีเบอร์เขาไม่มาสอนอย่างนี้หรอก
อืม
เห็นไหม ก็นวลเร็วด้วย
ครับ
ตรงนี้เราตวัดเองนะคำนวณเองเอาแบบเนี้ย ทำกลับมาไป เดินเข้าไปเลยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้เอาตามอัธยาศัย เอาที่เราคิดได้
หนึ่งที่ผมตัดตรงนี้ครับ
ก็ทำแบบเนี้ยขาวเนี่ย
ลองตวัดกันก็ได้
ขาวนวลกลืนเนี่ย ตวัดด้วยอะไร 0.2 ใช่ไหม
อ่ะ02อาจารย์
ไม่ใช่ตอนนี้เธอตวัดด้วยเบอร์ฟันศูนย์หรือว่า 0.2
02ครับ
ถ้า 0.2 ก็2ตรงนี้มันต้องเป็นฟันศูนย์ถูกไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยถูกไหม
ใช่ครับ
ข้างล่างแบบเนี้ย
ศูนย์ตวัดนะอาจารย์
นิดเดียว
สั้น
นิดเดียว เพราะว่าเป็นการกำหนดความขาวขึ้นมาใหม่ถูกไหม นั่นแหละ ทำความขาวขึ้นมาเท่าไหร่ก็ประมาณสัก1 เซนใช่ไหม
นี่ผมใส่0.5แล้วตวัดขึ้น สวยขึ้น
นั่นแหละ นะ
อืม
นั่นแหละ คือเราตัดให้มันเสร็จเป็นฝั่งไปเลยถูกไหมตัดให้มันเสร็จเป็นฝั่งด้านซ้ายแล้วค่อยไปตัดฝั่งด้านขวาทีเดียวจบมืออาชีพเขาจะยืนอยู่3ตำแหน่งนะ
ใช่ครับ
เขาจะยืนอยู่แค่3จุด
ครับ
เขาจะไม่เดินเยอะ แล้วเขาจะเดินแบบ น้อยๆจุดแล้วไปเลย
ครับ
นะเข้าใจไม่เห็นชัดไหมเนี่ยทุยกลางถูกไหม
ครับ
กลางไปหูนี่ นะ เอาไปต่อเลยครับ แล้วก็กำหนดความขาวแล้วก็สไลด์ขึ้นไป Guideline อยู่นี่
ทางขวา แล้วอยู่นี่
นี่ guideline อยู่นี่กรอบทรง
นะครับ
no no no
ครับหวี
เธอก็ใช้หวีสไลด์ขึ้นไปดิครับเนี่ย
อืม
โดยใช้ guideline
ครับ
center ที่ผมตัดไว้เนี่ยเป็นเกณฑ์นะ สไลด์ขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวหวีออกหวีลง ค่อยๆ รักมันให้มากๆชอบมาให้เยอะๆลุ่มหลงคลั่งไคล้รองทรงกลางเยอะๆแล้วมันจะทำได้ ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก วันนี้ขอบคุณนะครับแม่ตุ่นช่างมาตินบางกอกน้อยนะที่นำข้าวหลามหนองมนนะมาฝากช่างใหญ่แล้วก็ทีมงาน ให้ได้รับประทานกันแก้หิวนะ นี่ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะเนี่ย นี่ นะครับดูครับข้าวหลามหนองมน ตลาดหนองมนชลบุรีนะ อร่อยมากครับช่างใหญ่ประทานแล้วหนึ่งกระบอก
เออ
นั่นแหละ ระวังอย่าให้หล่นหวีก็พอครับขออยู่เรื่องเดียว
ครับ
ข้างนี้จะทำยังไงข้างนี้มันต้องตั้งหวีขึ้นไปเลย
ตั้งดีใช่ครับ
นั่นนะรู้จักการหมุนเก้าอี้บ้าง ไม่ใช่มายืนเก่งกันจนแบบจะปวดฉี่แล้วเนี่ย
องศาผมตัด
ฉี่จะแตกอยู่แล้ว
ยาก
ขายาวๆขายขึ้นไปเลย พอถึงหลังใบหูเราต้องนอนหวีถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันติดใบหูไง ดูนะ ตอนนี้มันยังดำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ก็ดีเดินหวีขึ้นไปเนี่ยเธอจะกำหนดความขาวก่อนก็ได้ กำหนดความขาวก่อนก็ได้เลย กำหนดความขาวแล้วก็เดิน เดินไปเลย ใช้หวีอะไร ตอนที่หนึ่งก็เดิน เดินขึ้นไปเรื่อย พอถึงลำใบหูปัตตาเลี่ยนมันชนกับใบหูใช่ไหม
ใช่ครับ
เธอก็นอนหวี แล้วก็อะไรเนียบ
ยกลอย
ยกลอย เนียบ ยกลอย กดหูทุกครั้ง
ครับ
แนบหูทุกครั้ง ใช่ไหมเสร็จแล้วเธอก็อะไรถอยคันโยกอะไร
ครับ0.2
0.2ก็ตวัดลบเส้น พับหูไปข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ว่าคุณจะเห็นเส้นไหมเนี่ย หายยังเส้นจางยัง
กลางนะครับ
แล้วก็เป็น 0.5 ให้มันเกลี่ยตรงนี้อีก
ตวัดขึ้น ครับ
ตลอดขึ้น แข้งอะไรอย่างนี้แหละอย่างนี้ก็ได้ เกลี่ยให้มันจางๆขึ้นเนี่ย
ฮะ
นะแล้วก็อะไรฟันศูนย์ใช่ไหม ก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆตรงไหนที่มันยังไม่สวยก็เก็บ แค่นี้ ต่อไปขึ้นไปเนี่ยขึ้นกรอบทรงถึงนี่
ครับ
ทำเลย ถอยก่อนดิ
ครับ
เอาตรงนี้บังนี่ตรงนี้บังนิดนึง
ได้เรียบร้อยขึ้นไป
แล้วแนบยกรอยขึ้นไป
ครับ
นั่นแหละ ดีนั่นแหละ รองทรงกลางสีกลางท่องไว้ ความสูงไม่เกินอะไรขมับ แล้วก็ต้องดูกระจกด้านซ้ายข้างขวาให้มันสวยเหมือนกัน ถ้าเธอตัดรองทรงต่ำขาวนวลกลืนได้เธอก็ตัดเธอต้องตัดรองทรงกลางไถขาวนวลกลืนก็ต้องได้ เพราะมันหลักเดียวกัน สำคัญที่อะไร โฟกัสที่กรอบทรงอ่ะความสูงอ่ะ เพราะว่าตำแหน่งไม่เท่ากันนะ วิธีการตัดเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าตำแหน่งความสูงมันไม่เท่ากัน มันมีจุดให้ต้องจำคือ ถ้ารองทรงต่ำความสูงไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็ก ความทุยไม่เกินอะไร ไม่เกินบนไม่เกินติ่งหูล่าง รองทรงกลางกรอบทรงไม่เกินอะไร กลางใบหู ความสูงด้านข้างก็ไม่เกินอะไร ขมับ ส่วนรองทรงสูงอะไรความทุยไม่เกินอะไร บนใบหูความสูงอะไร ไม่เกินหนึ่งหน้าหวีใหญ่ มาตรฐานของเขา มันก็จำแค่นี้ เนี่ย เอาทีนี้เอารองฟันเบอร์หนึ่งมาช่วย เธอต้องก่อนที่จะคว้ารองฟันมาเธอต้องอะไร ตั้งไว้ตั้งเก้าอี้ให้ลูกค้าตรงมองกระจกดูซ้ายขวาความสูงเท่ากันไหม มีขอบมีเหลี่ยมไหมในเมื่อเรา กำลังตัดอยู่เนี่ย เราจะได้เก็บรายละเอียดได้เลยนะครับ เอาสวมรองฟันมาหรือยังเอาให้พี่น้องได้ดูหน่อยสวมยังไง
สำหรับแล้วครับ แกะมาแล้วก็ใส่ครับ
แล้วก็ใช้เบอร์1เกี่ยใช่ไหม เกี่ยตรงไหนที่มันเข้ายากๆใช่ไหมที่หวีมันเดินยากๆมันยังไม่คล่องอะไรก็ใช้ตัวช่วยหน่อย ลงน้ำหนักไปที่มุมอะไรด้านซ้ายด้านขวา เฉพาะจุดตะแคงเข้าไป ตะแคงเข้าไป นั่นแหละ มือใหม่อ่ะใช้หวี มือใหม่อ่ะหลักก็คืออะไร ฝึกใช้หวีให้มันคล่อง
ก็ไม่ได้ครับ
แต่ไม่คล่องก็อะไรใช้รองฟันเยอะๆแต่ถ้ามืออาชีพเขาจะใช้หวีเยอะ 90% ใช้รองฟัน 10% แต่ถ้าเราเป็นลายช่างยุคใหม่ ใช้แบบผสมผสาน modern and vintage ก็คือทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าใช้ปนผสมผสานไป นั่นแหละ ตรงไหนที่คิดว่ามันยังไม่สวยมันยังไม่เนียนแล้วก็เก็บ รายละเอียดซะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม นะครับหาไม่ยากนะ รับสอนตัดผมชายผมหญิงนะครับตัวต่อตัวนะครับ บรรยากาศการเรียนการสอนนะครับช่างใหญ่ก็ต้องขออนุญาตลูกค้า ขออนุญาต นักเรียนช่างนะครับ เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชมเป็นแนวทางนะครับนักเรียนช่างรุ่นน้อง ครูบาอาจารย์รุ่นน้องก็นำคลิปวิดีโอนี้ไปสอนนักเรียนได้เลยนะ
ครับ
ช่างใหญ่ขออนุญาต นะครับลูกศิษย์ช่างใหญ่แล้วขออนุญาตนายแบบแล้วนะครับนำไปเผยแพร่เอาไปสอน กับสถาบันตัวเองได้เลยนะช่างใหญ่อนุญาตนะครับบางท่าน อาจารย์รุ่นน้องบางท่านก็นิสัยดีนะครับมารยาทงามนะครับ มาขออนุญาตช่างใหญ่ที่ นอกสถานที่นะครับว่าขออนุญาต นำคลิปอาจารย์ใหญ่ไปสอนนะเอายินดีเลยเอาไปเลยนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะ ช่างใหญ่ก็เพื่อ ส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำมีอาชีพ
อืม
มีแนวทางในการเรียนรู้นะครับ การตัดผม
medium fade ขาวนวลกลืน
ใช่ครับ medium fade ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมถ้ามันยังไม่สวยเราก็เอาตรงนี้นี่
เอาลองฟันนะครับ
ไม่ต้องถอด ตรงนี้มันจะอย่าง พันสูตรนะ อย่าลืมเลยมันมองยากเนื่องจากมันมีสีขาว
ครับ
มีขาวมีดำมันเป็นเทาๆมันมั่วๆซั่วๆเนี่ยแล้วก็เขี่ยๆ สไลด์สไลด์ ค่อยๆนะ ตัวไหนที่มันยังดำๆตรงนี้มันดำๆแล้วก็สไลด์ขึ้น
อืม
สวยขึ้นไหม
ครับ
ตัวนี้มันไม่สวยก็เก็บ ตัวนี้ไหมมันดำๆขอบมันดำนิดนึง เห็นมันดำๆเนี่ย เสยๆขึ้นไปสไลด์สไลด์ ตัวนี้เป็นขอบเลย ตัวนี้มันดำๆ เอา 0.5 ลองฟันมาดิ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้นิดนึงนะเอา
ครับ
มันเดี๋ยวมันดำไหม อย่าไปวอกแวกกับเสียงภายนอกพี่ ถ้ามันยังไม่พุ่งเข้าหาตัวเองก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันปล่อยมันพี่ เรื่องของเขา ถ้ามันปวดหัว ผมยังไม่เคยสนใจที่ไปสนใจเสียงเลย 0.5 จะเกลี่ยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ให้มันนวลกว่านี้มันดำเธอมองมาจากบางกอกน้อยเห็นมันเข้มไหมเนี่ย เข้มไหม
ครับ
อ่ะไปดูเลย นั่นแหละ ตัดไปนานๆนะครับ5 นาที 10 นาทีปัตตาเลี่ยนนะ clipper มันร้อน มือใหม่ก็บอกอาจารย์มันร้อนมากเลย มันเรื่องธรรมดานะ
ครับ
พอแล้วพอแล้ว พอเข้าใจไหม
ครับ
อธิบายผมฟังนี้ว่าเข้าใจยังไง วิธีการตัดรองทรงกลาง medium ยังไง
ก็ถ้าเป็นเฟดก็ต้องตั้งฐานขาวก่อนนะครับ
ฮะ เอาตั้งนั้นขาวก่อน
ตั้งขาวรอบหัว
นิดเดียวนะ
ครับนิดเดียว ตั้งประมาณนี้ประมาณ
ประมาณสักเซนหนึ่งหรือครึ่งเซนก็ได้
ครับ
ความขาวประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณ
ประมาณนี้ ครับหลังหูก็ลงใช่ครับ
นิดเดียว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  อ่ะ
ครับ
แล้วความสูงอ่ะ
ความสูงก็ไม่เกินขมับครับ
จุดขมับกรอบทรงอย่างนี้
ใช่ครับถึงขมับ
กรอบทรงมันตรงๆมาเลี้ยวๆลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นรูปตัวอะไรรูปตัว U ใช่ไหมครับตัว
ดูตัวอยู่
U ใช่ไหมเนี่ยกรอบทรง มันต้องมีสามอะไร สาม
ขาวนวลกลืน
ครับมันจะมี3เลเวลนะ
ครับ
ขาวนวลกลืนใช่ไหม ข้างนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม วิ่งขึ้นมานี่ใช่ไหมวิ่งมานี่มานี่มานี่นี่ ซ้อมให้เยอะๆ
ครับ
เธอต้องตัดเป็นพันเป็นหมื่นหัวนะ
ครับ
กว่าเธอจะชำนาญน่ะ มาเรียนวันนี้ก็มาเรียนเอาอะไรเอาหลักเอาเกณฑ์เอา basic เอาพื้นฐาน นะครับแล้วก็ไปหาประสบการณ์ต่อยอดเรียนหลายๆอาจารย์นะเทคนิคนะครับนี่ก็มากกว่า3อาจารย์นะที่เรียนมา barber นะนี่
สี่ห้าจาน
ช่างใหญ่อยู่อาจารย์ระดับ4ระดับ5นะไม่ใช่ number one นะครับเขาก็ เอาให้ เอาหลายๆเทคนิคอาจารย์มาผสมผสานใช่ไหมครับประยุกต์ใช้ ให้มันเข้ากับ ยุคสมัยให้มันเข้ากับ สมัยนิยมนั่นเองนะครับ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52เขตสายไหมกทมนะอยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวเข้ามา สอบถามเข้ามารายละเอียดเข้ามานะครับค่าเราเรียนนะครับ7 วัน 12,000นะ15 วัน 20,000 30 วัน 35,000นะอุปกรณ์ซื้อเองได้แบบ1 ชั่วโมงต่อ100นะจ้างเขามาลับคม มารับความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นกรรไกรเบบี้โกนแล้วก็ปัตตาเลี่ยน clipper นะให้มันตัดฟรีๆเขายังไม่กล้าให้ตัดเราเพราะอะไร ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ยืนสอนหรือประกบไว้เนี่ยอันตรายใช่ไหมครับต้องมาติดเกี่ยวกับเรื่องความคม นะครับในแบบบางคนเจอ สอยเข้าไปเลยจมูกมั่งริมฝีปากมั่ง 2-3 เข็ม
ครับ
หายไปเลยนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงทุนนิดนึงนะครับ
ครับ
ใกล้ที่ไหนก็เรียนที่นั่นนะครับแล้วไปดูต่อยอดกับช่างใหญ่ก็ได้ นะครับไปเริ่มต้นไปฝึกฝนเอาเอง วันนี้ก็ขออวยพรให้ช่างมาติน บางกอกน้อยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้แม่ตุ่น สุขภาพแข็งแรงด้วย
ครับผมครับ
ที่นำขนมมาฝากช่างใหญ่นะครับ ช่างมาตินก็ขอให้ มีแฟนสวยๆรวยๆใจดีตามใจด้วยนะ
ครับผม
เฮงๆรวยๆนะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ขอให้ ทุกคนมีความสุขกับการสอนตัดผมของช่างใหญ่นะ
ครับ
หวังว่าคง ได้ประโยชน์กันเรื่อยๆนะเดี๋ยวช่างใหญ่จะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สอนได้หมดเลยอาจารย์